ครับกลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเพิ่งแตะร้านเราเมื่อวานเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุด ห้า จี นะครับฟังไม่ผิดนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสวยมากนะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Minor Change นะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับคาดยาวไปถึงตัวหลอดไฟเลยนะครับสวยงามมากนะครับคันนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านในด้วยตกแต่งสวยงามนะครับและมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับสวยงามเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับสวยงามมากนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้ออัลลอยแท้นะครับจากโรงงานนะครับล้อเดิมเลยนะครับขอบ สิบห้า นะครับสำหรับยางนะครับเป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับสวยจริงๆนะครับดอกยางลึกๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับยางยังใช้งานได้นะครับตัวซุ้มล้อนะครับไม่มีร่องรอยนะครับของการเฉี่ยวชนนะครับซุ้มล้อเดิมแท้นะครับอ่า มาดูต่อนะครับในส่วนของกระจกนะครับเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับอ่าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับสำหรับอ่า Vios ตัว G นะครับตัวท็อปนะครับคันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับติดมาแล้วนะครับรอบคันนะครับน่าใช้งานมากๆนะครับมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับสีเดิมนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับยังสวยขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้นะครับต้องชอบแน่นอนนะครับไฟท้ายนะครับชุดโคมไฟท้ายนะครับสวยงามดีไซน์สวยหรูนะครับเข้ากับตัวรถนะครับสไตล์ Vios นะครับคิ้วฝากระโปรงนะครับเป็นโครเมียมนะครับยาวมาถึงด้านไฟท้ายอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาดูตัวรถรอบคันนี้นะครับใครที่อยากดูรถตัวนี้ตัวจริงนะครับตอนนี้นะครับจอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับหรือโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับรถสวยๆอย่างนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆแบบนี้นะครับและไมล์น้อยนะครับคันนี้เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของกันนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของกันต่อนะครับสำหรับคันนี้เนาะห้องเก็บของนะครับกว้างนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพเดิมๆสดๆเลยนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงล้อยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับรถรถไม่เคยโดนชนนะครับสำหรับคันนี้รถไม่เคยโดนชนนะครับมาตรวจสอบได้นะครับใครไม่มั่นใจนะครับพาช่างมาตรวจสอบเลยก็ได้นะครับเรากล้าท้านะครับสำหรับคันนี้เนาะ ตัวน็อตนะครับไม่เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับรอยซีลนะครับเดิมหมดนะครับเล็บจิกเข้านะครับเล็บเล็บจิกเข้านะครับ อ่าสวยงามนะครับฝากระโปรงไม่เคยขยับทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้เรารับประกันนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่เคยโดนชนนะครับไม่เคยโดนชนเลยนะครับแม้แต่ชนเฉี่ยวก็เราก็ไม่มีนะครับสำหรับคันนี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในเรื่องของบอดี้นะครับและเครื่องยนต์นะครับถือว่าดีนะครับรถไมล์น้อยนะครับรถไมล์น้อยนะครับอายุการใช้งานนะครับยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของเก่ารักรถมากนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถคันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ตัวแผงประตูนะครับเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยสีเทานะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับกระจกเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับที่เปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมใช้งานนะครับ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับมีกันลื่นไถลนะครับกุญแจมีสำรองนะครับสองดอกเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้พวงมาลัยหนังนะครับสามก้านนะครับ ตัวไมล์นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด โลไมล์แท้นะครับตรวจสอบเช็คศูนย์ได้นะครับใครอยากจะลองเอาแผ่นเพจนะครับไปเช็คก็ได้นะครับติดต่อมาที่ผมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมส่งแผ่นเพจลูกค้าลองเอาไปเช็คกับศูนย์ดูนะครับคันนี้สวยมากนะครับรถประวัติดีนะครับ แอร์คันนี้เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปของเรานะครับตัว G คันนี้นะครับสำหรับ Vios นะครับมีเข้ามาแล้วเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับแบบขั้นบันไดนะครับพร้อมใช้งานนะครับเบาะหนังสีดำนะครับใหม่ๆเลยนะครับเบาะหนังสีดำใหม่ๆเลยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับร่องรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับเบาะยังนั่งดีนะครับนั่งได้นะครับแล้วก็ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่า ต้องไวนะครับต้องไวต้องรีบนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับสำหรับรถตัว G คันนี้นะครับยอดได้จัดเต็มนะครับฟรีดาวน์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ผมดันยอดเต็มแน่นอนนะครับห้องผู้ใช้อ่าเบาะคนนั่งนะครับคนซ้อนก็เช่นเดียวกันนะครับสวยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับขนาดผมเป็นเซลล์คันนี้ผมยังชอบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับย้ำนะครับไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแบรนด์นี้นะครับแล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับปีนี้ด้วยนะครับบอกเลยรถสวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็น Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับประหยัดน้ำมันนะครับรองรับอ่าน้ำมันถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวเครื่องนะครับสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับเปิดแอร์ด้วยนะครับถือว่าเสียงเงียบมากนะครับน่าใช้งานนะครับลูกค้าลองฟังเสียงดูไม่มีสะดุดเลยนะครับเครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งนะครับนี่เครื่องนิ่งเลยนะครับนี่ผมเปิดรถอยู่นะครับสตาร์ทรถไว้อยู่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้คือรถที่เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเพิ่งเข้ามาแตะร้านเมื่อวานตอนเย็นนะครับยังผมมั่นใจว่ายังไม่มีใครได้ทำรีวิวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรีบมารีวิวและให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับตัวน็อตนะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับสักจุดนะครับฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ ดูเดี๋ยวผมพาดูค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับคานหน้านะครับนิ่งเนียนกริบนะครับผมบอกเลยคันนี้ นะครับว่าเนียนกริบนะครับรถสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรถสวยจริงๆนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้ผมย้ำนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากระโปรงเดิมแท้หมดนะครับทั้งคัน นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับคันนี้ก็ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถือว่าไม่แพงนะครับจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ ตกในข่าวสารที่ผมจะ มารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับรถยนต์นะครับใครที่หารถนะครับกดติดตามได้เลยนะครับผมอัพคลิปให้ลูกค้าดูทุกวันแน่นอนนะครับอันนี้ผมรับประกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ